ตาสบตารายิ้ม ห้อยสนิมมันโคลอน
ตาหวานหวาน
มาเดินเที่ยวเมืองคน บ่หวังใจว่าสิพอเมียแก้วแก่นมณี ภาพในจิตบงสี คือเมียเก่าแต่ปางหลัง ในท้องหวนคิดและเลิกดูแต่ตอน โอดน้อบุญ มา นนละอ่อยมี เป่า องค์พระนาคาเจ้าน้ำตาย้อยเหี่ยวลง
อนุนางนาดหน่อยผู้มีเพศนาคี พอได้ยินองค์อาชาย กล่าวจะดมนง เป็นสวย
โอ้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 ยนกจะไหน ค่อยๆบอกอะไรดอกน้อง
เป็นสวยบินห่วง ในใจก็คิด พี่นางนายละลือพอแต่เขา ได้ความกัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วบ่เกี่ยวขาดจากกันไปได้เลย
นี่ละน้องเพิ่นว่า เสียแม่น้ำเศร้าแม่น้ำตันปองทางเดิน
ลำใด
เสียผู้เขาเล่ากาธานาที วัง
ค่อยบอกรถจะนะ
ขันแม่นดวงสิมาพอ ประสบกันต้องได้พา วาสนาน้องเขา ปัวเพพามาพบ ตนอายได้ตาวคืน น้อพี่เอ๋ย
ยายยายถึงเวลาแจกทิปแล้วยายยายมังกร ยายมาแจกทิปเลยแลกเงินแล้วจะเป่าคืออาจารย์เอาทิป